สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้พาออกหมายครับ มากับมินิลำเก่าเลยครับ มินิยก มื้อนี้มากับ มื้อนี้มากับหลานชายครับ มากับกำข้อ มือสอดครับ มากับมือสอด มาเปิดตาหมานให้หลานชายครับ ปั้นมือปืนใหม่ มือยิงใหม่ ติดตามกันครับพี่น้อง มื้อนี้สิเป็นจั่งใด สิมีตัวใหญ่ให้ได้เบิ่งบ่ ให้ได้ชมบ่ ไปครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามครับผม ไปครับ เอาเข้าหมายแล้วครับพี่น้อง ไม้สวยๆ นะครับ นี่ครับ มีอยู่สามช่องครับ หนึ่ง สอง สามช่องครับ ให้เบิ่ง เบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด สิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ ตามครับพี่น้อง เบิ่งไปนำกันนี่แหละครับ บักหลายครับ บักหลาย บักหลาย พี่น้อง บักหลาย บักหลาย บักหลายเข้ามาครับ โดนบ่พี่น้อง โดนบ่ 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 บักหลายใหญ่ครับ คือมิดแท้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่ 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 มิดเลย โอ้ย เสียดาย เสียดายพี่น้อง ตื่นเต้น ตื่นเต้นจนสั่นหมด ครับพี่น้อง โอ้ บักหลายว่าหั่น เสียดายครับพี่น้องเอ้ย ประมาณ 8-9 โลถึง 10 นะครับ ใหญ่ครับ หันหน้าเข้ามาหาคนครับพี่น้อง ยิงบ่ถืก มาใกล้ขนาดเลย ระยะแค่ 3 เมตรครับ 3-4 เมตร พลาดได้จั่งใด ตื่นเต้นขนาดพี่น้องเอ้ย จนสั่นหมด เข้ามาใกล้เป็นตาหน่ายเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย เสียดายครับ เสียดาย จนสั่น ขึ้นมาแบบหันหน้าเข้ามาหาคนพี่น้องเอ้ย ยกหัวขึ้นมา คือจิบน้ำพอดีครับ ลั่นเลยครับ บ่ถืกพี่น้อง เสียดายเป็นตาหน่ายเลย เสียดายครับ จนสั่นพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอ้ เสียดาย เสียดายครับ ไปครับพี่น้อง ติดตามตัวต่อไปบาดนี้ สิมีตัวสวยๆ ให้ได้เบิ่งบ่ นะครับพี่น้อง ตามเบิ่งไปนำกันอีก ไอช่อนครับพี่น้อง ไอช่อน ช่อน ไอช่อน ช่อนใหญ่ครับ ช่อนใหญ่เข้ามา โดนครับ โดน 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 พี่น้อง โดน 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 โดนครับ โดน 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 ไอช่อนครับ ไอช่อน ช่อนใหญ่ครับ วาฬบักหลายเนี่ย วาฬบักหลายพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว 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 กลับมาลูก กลับมา กลับมา โดนครับ โดน มา มา มาลูกมา วาฬบักหลายครับพี่น้องเอ้ย เห็นเลื่อยอยู่ มา มา ขึ้นมาลูก มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ ขึ้นยากแท้เนาะบัดนี้ ขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ ตัวปลา ใส่สวยๆครับ ยางงามเลย โลกว่าอยู่ครับ ปลาตัวนี้ ช็อตโลกว่าอยู่ หลังจากยิงบักโดบ่ถืกครับ บักโดใส่ยักษ์ยิงบ่ถืก โอ้ เสียดายครับพี่น้องเอ้ย บักโดก็ได้ นี่ครับ มากับกำข้อ ไอ้มือสอดครับ เปิดตามือสอดสำเร็จครับ ครับ มาเปิดตาให้หลานชายครับ ไอช่อนใส่โลกว่าครับ โลบวก หมานๆครับมื้อนี้ ไปครับพี่น้อง ติดตามไปนำกัน เบิ่งกันต่ออีก สิหมานส่ำใดครับ ปลาใหญ่ บ่โดนพี่น้องเอ้ย ปลาแรดครับ ปลาใหญ่ไม้ครับ โดน โดนครับ โดน โดน ปลาหยังเนาะพี่น้องเอ้ย วาฬบักลายนะครับ นี่มันปลาแรดน้อย เห็นดำๆครับ ปืนติดกล้องครับพี่น้อง ทดสอบลองเบิ่งปืนติดกล้อง ขึ้นมาลูก ขึ้นมา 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 ยกวานบักลายพี่น้องเอ้ย ปลาหมอตะกับครับ หมอช้างเหยียบ เห็นดำๆ เงาๆ ครับ เห็นดำๆ ยิงเลย ปลาแรดใหญ่มายิงบ่ถืก ถืกบ่ถืกปลาหมอครับ มื้อมันสิบ่หมานบ่พี่น้องเอ้ย ครับ ได้เวลากลับแล้วครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามครับ ได้เวลากลับแล้วครับ สำหรับคลิปหน้าก็ฝากติดตามครับ ผลงานสิเป็นจั่งใด ให้กำลังใจกันครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ